You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
หลังจากลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ส่งคลิปสุดพิเศษ ให้กำลังใจรัศมีแขในการขึ้นชก 10 Fight 10 นัดปิดสังเวียนซีซั่น 2 ก็ทำเอารัศมีแขสู้ขาดใจกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยความฮอตของลิซ่ายังทำให้เกิด After Shock ไปถึงแฟนคลับทั่วโลกกันด้วยนะฮะ เมื่อเธอมาในลุคเปิดเมง No Makeup ก็ทำเอาแฟนคลับทั่วโลกถึงกับต้องทึ่ง ในความสวยและความสดใสของเธอกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแฟนคลับต่างชาตินั้น พวกเขาจะพูดถึงอย่างไรกันบ้าง ไปเริ่มต้นที่ท่านแรกกันก่อนนะครับ ฉันไม่รู้ว่าบางคนนั้นเกลียดเธอได้ยังไง มองตาอันสดใสของเธอสิ เธอดูเด็กมาก มันสดชื่นและบริสุทธิ์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันไม่เข้าใจหรอกนะว่าลิซ่ากำลังพูดอะไร แต่ตอนนี้ฉันกำลังนั่งอมยิ้มอย่างกับคนงี่เง่าเลยทีเดียว ส่วนแฟนคลับท่านนี้นะครับบอกว่า หน้าผากอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกเปิดเผยออกมา และมันยิ่งทำให้เห็นดวงตาดวงโตของเขา ดูสิว่ามันแวววาวสดใสแค่ไหน คอมเมนต์ถัดมานะครับ เธอสวยมากแม้จะไม่ได้แต่งหน้า ลองนึกดูสิถ้าลิซ่าแต่งหน้าแล้วผมยาว ทันใดนั้นเธอจะกลายเป็นผู้หญิงที่ฮอตที่สุดในโลก
Wow.
ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ บอกตามตรงว่าปีนี้ฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เมื่อได้เห็นลิซ่าเปิดหน้าผาก คือฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้เห็น แต่เธอก็ดูน่าทึ่ง อันที่จริงฉันรู้สึกชอบใบหน้าของเธอที่มีหน้าม้ามากกว่านะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ลิซ่าเป็นดังราชินีแห่งทรงผม ไม่ว่าจะทำสีผมทรงไหน ตัดผมทรงอะไร แต่เธอก็ยังดูเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นลิซ่าที่สวย น่ารัก งดงามและร้อนแรง และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ No makeup โอ้ ดูตอนเธอกระพริบตาสิ มันน่ารักมาก ไม่มีใครสามารถฆ่าความสวยของเธอได้ ใครกันบอกว่าเธอทำศัลยกรรม แม้จะเพิ่งตื่นนอนแต่ใบหน้าของเธอก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ก็มีแฟนคลับต่างชาตินะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ใช่เลย คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ถ้าหากลิซ่าเป็นภรรยาของผม ผมจะให้เธอไว้ทรงผมหน้าม้า และเก็บหน้าผากไว้ให้ผมเชยชมเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็มีแฟนคลับต่างชาตินะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ เสียใจด้วยเพราะนายจะไม่มีวันนั้น คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ใครเป็นคนจ่ายเงินให้ลิซ่าเปิดหน้าผากในครั้งนี้ <laughs> ก็มีแฟนคลับต่างชาตินะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ฉันขอคารวะให้กับคนที่จ่ายเงินให้กับลิซ่าเลย ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ คำพูดก็ไม่สามารถบรรยายได้ว่าเธอสวยแค่ไหน แม้ไม่ได้แต่งหน้า คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอ้พระเจ้าเธอสวยมาก ถ้าหากไม่มีหน้าม้า คิ้วและตาของเธอมันช่างสวยแจ่มจริงๆ สวยจนไม่กล้าจะเถียงเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันรู้สึกว่าเทรนเปิดหน้าผากและผมสั้นสีดำกำลังจะมาแน่ๆ ลิซ่าทำอะไรก็มักจะมีกระแสตามมาทุกครั้ง ส่วนคอมเมนต์แฟนคลับท่านนี้นะครับบอกว่า ความสวยของลิซ่ามันกำลังทำให้ลูกตาของฉันกระดอนออกมา เธอดูสดใสน่ารักมั่นใจในตัวเอง และใบหน้าของเธอมันก็ดูเด็กมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกตามตรงว่าฉันกำลังนั่งยิ้มอย่างกับตัวประหลาด เมื่อเห็นเธอหัวเราะคิกคักอย่างกับตุ๊กตา เมื่อมองใบหน้าของเธอ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ ตอนที่เธอไว้ผมหน้าม้า เธอก็ดูสวยแล้วก็น่ารัก แต่ตอนนี้ไม่มีหน้าม้า เธอก็ยังคงดูสวยมากเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอ้พระเจ้าเธอดูเหมือนเด็กในวัยหัดเดินที่น่ารักยังไงอย่างนั้น ลิซ่าทำให้เราได้เห็นทรงผมของเธอมากมาย ฉันไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทำไมลิซ่าถึงสวยจัง ฉันรู้สึกอิจฉาเธอจังเลย ใบหน้าของเธอมันดูน่ารักสุดๆ คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ อันที่จริงในความคิดของฉัน หน้าผากของเธอมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น บางทีหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการแสดงออกของเธอเท่านั้นเอง เพราะเรายังคุ้นชินกับการเห็นทรงผมหน้าม้าของเธอ คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ เธอดูดีไม่ว่าจะทรงผมแบบไหน บอกตามตรงว่าลิซ่ายังคงน่ารัก โดยไม่ต้องมีหน้าม้าเลยก็ได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ เธอยังสวยเป๊ะ ไม่ว่าจะมีหน้าม้าหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ เธอดูเหมือนอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น เธอสวยมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บางครั้งมันก็ทำให้ฉันได้คิดว่า นี่เราสามารถตื่นเต้นกับหน้าผากของใครบางคนได้อย่างไรกัน ส่วนแฟนคลับท่านนี้นะครับบอกว่า ลิซ่ากำลังเผยให้เราได้คิดกันว่า มนุษย์นั้นไม่มีใครเลยที่ไร้ทิฏฐิยอมรับในความเป็นมนุษย์เคารพซึ่งกันและกัน และที่สำคัญคือการยอมรับในตัวเอง แต่สำหรับฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะติลิซ่าตรงไหนนะ แม้จะเปิดหน้าผากไม่ได้แต่งหน้า เธอก็ยังดูสวยน่ารักและสดใสเหมือนเดิม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ควรเปลี่ยนชื่อคลิปว่ามารับพรจากลิซ่า มีพรกระพริบตาใบหน้าอันเปลือยเปล่า และหน้าผากอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเวลา2 นาที 20 วินาที ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ รู้ไหมว่าฉันเกือบลืมไปแล้วว่าเธอมีหน้าผาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ เดี๋ยวก่อนนั่นคือลิซ่า ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะน่ารักมาก เธอสวยมากแม้จะไม่มีหน้าม้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ พ่อของฉันนำรูปของลิซ่ามาให้ดู ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเธอคือลิซ่า เพราะเธอดูเด็กมาก คอมเมนต์ที่ 28 นะครับ จะบอกให้ไม่มีใครจ่ายเงินให้เธอหรอกนะ เธอแค่อยากแสดงให้คนที่เกลียดเธอให้ได้เห็นว่า เธอสามารถสวยได้โดยไม่ต้องพึ่งทรงผมหน้าม้า คอมเมนต์ที่ 29 นะครับ เมื่อคุณไม่เข้าใจสิ่งที่ลิซ่าพูด แต่คุณก็ยังคงยิ้มได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ เมื่อเธอไม่มีทรงผมหน้าม้า เธอดูแตกต่าง และน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอ้พระเจ้าหน้าผากของเธอ มันทำให้ใบหน้าของเธอดูสว่างขึ้น ฉันอยากจะบอกกับพระเจ้าว่าฉันมีความสุขมาก ที่ได้เห็นเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจเช่นนี้ เธอดูเหมือนคนละคนแต่ก็ยังดูสวยเหมือนเดิม เธอดูผ่อนคลาย ฉันไม่รู้ว่าราชินีของฉันกำลังพูดอะไร แต่เธอดูตื่นเต้นแล้วก็เพลิดเพลินมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ เธอสวยจังเลย ได้โปรดเธออย่าใช้ความน่ารักของเธอมาฆ่าฉันเลย ส่วนคอมเมนต์แฟนคลับท่านนี้นะครับบอกว่าสำหรับคนที่บอกว่าจมูกของลิซ่าปลอม ต้องมาดูวิดีโอนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันคงเป็นคนเดียวที่สังเกตเห็นว่าดวงตาของลิซ่านั้นสวยมากแค่ไหน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 35 นะครับ ฉันได้ทดลองเปรียบเทียบดูแล้ว ตอนนี้รู้เลยว่าใบหน้าของลิซ่าสวยกว่าของฉันมาก ก็มีแฟนคลับต่างชาตินะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ถ้าคุณไปถามคนทั้งโลกก็คงจะได้คำตอบเช่นเดียวกัน <laughs> ส่วนคอมเมนต์แฟนคลับท่านสุดท้ายนะครับ ถ้าหากเธอมีผมหน้าม้า เธอจะดูสวยแล้วก็เซ็กซี่ เป็นสาวมั่น แต่ถ้าไม่มีผมหน้าม้า เธอจะดูน่ารักและอ่อนโยนเป็นมิตร เธอดูสวยทั้งสองแบบ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของเหล่าสาวกเคป๊อปแฟนคลับของลิซ่าทั่วโลกบางส่วนนะครับ หลังจากได้เห็นคลิปวิดีโอที่ลิซ่าส่งให้กำลังใจรัศมีแข ก็ทำเอาแฟนคลับของลิซ่าต่างก็ทึ่งในความสวยน่ารักสดใสของเธอกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
Myself by
วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Save your judgment, cause you just don't know.
สวัสดี ครับ
But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth.